สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ติดตามชมข่าวภาคค่ำของช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานยาและเวชภัณฑ์แก่ผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ที่โรงเก็บอากาศยานท่าอากาศยานทหารกองบิน 56 อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยาและเวชภัณฑ์ 3662 ชุด แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยมีพันตรี